สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เพื่อนๆทุกคนชาว YouTube Facebook นะครับ กับช่อง Tourthaibaan เรามาถึงที่แกรนด์แคนยอนแล้วนะครับ สุดยอดมากครับผม อยู่ในอำเภอจอมบึง ตำบล รางบัว จังหวัดราชบุรี นี่ครับ เป็นแกรนด์แคนยอนอยู่ในจังหวัดราชบุรีของอำเภอจอมบึงเลยนะครับ ตำบลรางบัวมาได้เลย สวยมากครับ ใหญ่อลังการสุดยอด เรามาพร้อมกับ โตโยต้า รีโวเครื่อง สองจุดสี่ ตัวยกสูงนะครับ สุดยอดครับผมวันนี้สวยมาก เรามาถึงแล้วนะครับผม ดินแดนนี้เป็นดินแดนของจังหวัดราชบุรีนะครับผม โอ้โห ยิ่งใหญ่จริงๆ ยังไงมาเที่ยวกันได้นะครับผม มาเที่ยวกันได้นะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ ก็ในเขตของอำเภอจอมบึงเนี่ย อย่างที่ผมบอกเมื่อวาน มันก็จะมีทั้ง สวนสัตว์นะครับ เป็นสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนนะครับ มีเที่ยวมีที่เที่ยวเยอะนะครับผม เลยไปหน่อยก็เป็นอำเภอสวนผึ้ง ก็อย่างที่รู้รู้กันอยู่นะครับ อำเภอสวนผึ้งเนี่ยรีสอร์ทเยอะนะครับผม รีสอร์ทเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่นี่ สวยจริงๆ ต้องยอมเขาเลยนะครับ โอ้โห อากาศดีมากครับผม เพื่อนๆสาวนาสามารถนำรถออฟโรดนะฮะ ลงมาได้เลยนะฮะ มาเล่นเนินกันได้เลยเต็มที่ สุดยอดครับ กับความแกร่งของ Toyota Revo รุ่น สองจุดสี่ Prerunner นะครับ ทนอึด ยังไม่ได้ค่าสปอนเซอร์เลย เผื่อสปอนเซอร์เขาจะเข้านะครับ <laughs> ไอ้ในในอำเภอ จอมบึงเราเนี่ย มันมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย เยอะเลย แค่อำเภอเดียวเนี่ย สถานที่ที่ผมไปมาเมื่อวานไปมาสี่ที่แล้วครับ สวยครับ บรรยากาศกำลังดี ขณะนี้เวลา สิบโมงนะครับ อากาศไม่ร้อนครับผม อากาศเย็นสบาย มีแดดนะครับ มีแดดแต่ไม่ร้อนมาก บรรยากาศตรงนี้สวยครับ เป็นเหมือนแกรนด์แคนยอนของราชบุรีนะครับผม นี่ครับผม แกรนด์แคนยอน สุดยอดความยิ่งใหญ่ครับ ปีนี้ฝากช่อง ทาง YouTube ด้วยนะครับ Tourthaibaan นะครับ ฝากติดตามรับชมกันนะครับเดี๋ยวเราจะมีคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ
เดินไปเลย ไปเดินเดินเดินเข้าไป
กับช่อง Tourthaibaan พบกับแกรนด์แคนยอนนะครับ ของตำบลรางบัว อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง ให้กับ Tourthaibaan ด้วยนะคะ